เพื่อการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 เป็นตัวแทนคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ตัวแทนสหพันธ์กีฬาเปตองโลก พร้อมด้วยท่านพลเอกมังกร โกสินทรเสนี เข้าพบท่านสรวงศ์ เทียนทอง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬา เพื่อเตรียมความพร้อมในการทำหน้าที่เตรียมทีม เตรียมการในการจัดการแข่งขันกีฬาเวิลด์เกมส์ครั้งที่ 12 กีฬาซีเกมส์ครั้งที่ 33 และรายการนานาชาติอื่นๆ ณ ห้องประชุม CB 317 อาคารสัมปายสภาสถาน รัฐสภา กรุงเทพมหานคร ขอบคุณที่ทำให้ทุกอย่างเสร็จสิ้นลงด้วยดีครับ